เนื่องจากว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเล็งเห็นว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ปิดจังหวัดมานานเนื่องจากโควิด สิบเก้า พ่อค้าแม่ค้าประชาชนเรียกร้องว่าขอนแก่นเราพร้อมแล้ว สถิติโควิดเราก็ลดลง เราเอาอยู่สาธารณสุขของจังหวัดขอนแก่นเราก็เข้มแข็งก็เลยได้โอกาสดีว่าจะเปิดบ้านเพื่อต้อนรับประชาชนทั่วประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนี่คือวัตถุประสงค์หลักๆที่เราจัดงาน Fun Friend Festival ขอนแก่นในวันนี้ครับงานนี้จัดทั้งหมดสามวันครับเริ่มวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า วันนี้วันที่สองเมื่อวานนี้อาจจะมีอุปสรรคฝนตกเล็กน้อยนะครับวันนี้อากาศโปร่งดีคิดว่าวันนี้ประชาชนจะเยอะแล้วก็จะเห็นว่าร้านค้าชุมชนต่างๆวันนี้แน่นมากนะครับประชาชนก็เริ่มเริ่มทยอยเข้ามาผมคิดว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะประกาศ ให้ประเทศรู้โลกรู้ว่าเราพร้อมแล้วสำหรับกิจกรรมหรืองานอีเวนต์ใหญ่ๆลำดับต่อไปครับเราคาดหวังไว้ว่าน่าจะได้สักสามหมื่นคน นะครับสามหมื่นคนอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าดูวันนี้ครับวันนี้เพราะว่าวันนี้วันนี้ดนตรีก็เป็นวงหลักที่จะมาเล่น แล้วผู้ออกร้านก็พร้อมที่สุด สินค้าทุกอย่างก็พร้อมแล้วคิดว่าวันนี้ จะเป็นวันที่ มีประชาชนเข้ามาชมเยอะที่สุดเนื่องจากเป็นวันหยุดด้วยครับวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ กัญชาเนี่ย เป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นพืชสมุนไพรชั้นเลิศนะครับของโลกเลยนะครับ เราถูกกดทับมาสี่สิบปีเต็ม วันนี้นะครับ เราได้โอกาสดีที่จะเปิดล็อกกัญชา กัญชานี้นะครับ เรานำมาใช้ประโยชน์จริงๆก็คือทำเพื่อทางการแพทย์ รักษาโรคเห็นว่ารักษาโรคได้ร้อยแปดพันเก้าโรคแม้แต่โรคมะเร็งเองนะครับอันที่สองก็คือเรื่อง เป็นเป็นฐานเศรษฐกิจของเราเนื่องจากเอามาแปรรูปผลิตภัณฑ์ นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง เครื่องสำอางต่างๆอาหารขบเคี้ยว เครื่องดื่มผสมน้ำกัญชานี่สองเรื่องหลักๆเรื่องที่สามเรื่องกัญชานะครับที่ผมพูดในสภาที่ผ่านมาคือเรื่องเอามาเป็นเครื่องปรุงรส ยอมรับนะครับว่ากัญชาเนี่ย เป็น สมุนไพรเลิศรสนะครับสามารถจะใช้อาหารโดยเฉพาะอาหารทางภาคอีสานเนี่ย ใส่ต้มไก่ใส่แกงหน่อไม้ต้มยำปลาหรือไข่เจียวเนี่ยอร่อยมากแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการแต่เตือนไว้ก่อนอย่าใส่มากเกินไปใส่พอประมาณไม่ใช่กัญชามาต้มกินนะครับเอามาเป็นเครื่องปรุงรสแค่นั้นครับ
ตอนนี้เราก็เหมือนว่า เราแสดงศักยภาพว่าขอนแก่นพร้อมที่จะดำเนินกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬาทั้ง sport tourism เราพร้อมแล้วนะ อย่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะมีของคณะเอเปกของกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังประชุมเอเปกอาวุโส นะซึ่งขอนแก่นก็ถือว่าเราเปิดเมืองให้รับรู้ในชาวอาเซียนของเราแล้วครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากครับ